กินมะม่วงครับ ร้อนๆ แก้วขมิ้น หวานอมเปรี้ยว แต่มันจะออกหวานมากกว่าตอนนี้มันแก่จัดอะ อร่อยครับ มามามา สดชื่นดีครับ หวาน อร่อยครับ เนี่ยมะม่วงช่วงนี้น่ากิน ที่ที่แมคโคร ดู ดูสี ดูสี อร่อย อร่อยครับ เดี๋ยววันนี้ไปแมคโครไปซื้อมาไว้กินอยู่ หมดแล้วนี่เหลือลูกสุดท้ายแล้ว รสชาตินี้อร่อยเลยแหละ คนไม่ชอบกินมะม่วงสุกครับ ชอบกินมะม่วง แบบนี้แหละ ดูสีนะ อืม อืม มาครับกินด้วยกัน